ฮอตฮิตติดเทรนด์บ้านสวยใกล้มอพะเยาค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ใกล้ๆมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ เดินทางไปทำงานสะดวก เดินทางไปเรียนสะดวกค่ะ ไม่ว่าจะซื้อให้ตัวเองนะคะ เอาไว้ไปทำงานในมอพะเยานะคะ ซื้อไว้พักอาศัยหรือว่าจะซื้อไว้ให้ช่วงระหว่างที่ลูกเรียนค่ะ ลองพิจารณาบ้านหลังนี้ดูค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนค่ะมาอยู่กันที่หมู่บ้านนวโชตินะคะ พาชมค่ะ บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ หก ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ วันนี้เพจ Ning อสังหานะคะ พาทุกคนเดินทางออกจากตัวเมืองพะเยาค่ะ มา สิบห้า กิโลเมตรนะคะ เพื่อที่จะมาดูบ้านหลังนี้แหละค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ห่างจากมอพะเยานะคะ หรือมหาวิทยาลัยพะเยาเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็บริเวณที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็เป็นโรงจอดรถค่ะ ที่ทางเจ้าของนะคะ เขามีการต่อขยายออกมานะคะ ก็สามารถจอดรถได้ สองถึงสาม คันเลยทีเดียว สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวาค่ะ บ้านขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ชมบริเวณรอบๆของตัวบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่เหลือๆนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นสนามนะคะ สำหรับเอาไว้นะคะ จัดสวนหรือว่าเอาไว้นั่งเล่นนะคะ ถ้าหากว่าใครมีครอบครัวนะคะ มีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ บริเวณสนามก็เอาไว้เป็นพื้นที่ให้เขาสามารถที่จะวิ่งเล่นได้ด้วยค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านของเรานะคะ รอบๆบริเวณนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนทำงานแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ จะติดกับบ้านของเพื่อนบ้านค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะติดกับทุ่งนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณประตูหลังนะคะ สำหรับประตูหลังค่ะ โดนแดดโดนฝนนะคะ จะเปลี่ยนนะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ที่จะได้ซ่อมแซมนะคะ ก็จะมีเฉพาะในเรื่องของสีนะคะ หลักๆแล้วนะคะ แล้วก็จะมีรอยแตกร้าวนะคะ ด้านหลังเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ นี่เลยนะคะ วิวหรือว่าบรรยากาศนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ รอบๆตัวบ้านนะคะ ก็จะมีการติดในส่วนของกล้องวงจรปิดเอาไว้นะคะ นี่เลยนะคะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ก็ติดกับบ้านของเพื่อนบ้านเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูรอบๆค่ะ บ้านหลังนี้นะคะสร้างมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ ก็สร้างมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะคะ เจ้าของเขาสร้างไว้ให้ลูก ตอนที่ลูกมาเรียนมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ แล้วพอลูกเรียนจบนะคะ ที่นี่ไม่มีใครอยู่ก็เลยจะขายค่ะ เพราะว่าไม่มีใครดูแลนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าปล่อยไว้ก็เสียดายบ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะเข้าไปดูค่ะ บริเวณด้านบนของตัวบ้านกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ก็ตกแต่งด้วยหินกาบค่ะ บริเวณประตูแล้วก็บริเวณเสานะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวบ้านค่ะ ถ้าหากเดินขึ้นบันไดมาแล้วมองจากมุมนี้ออกไปนะคะ ก็จะเห็นบริเวณสนามหน้าบ้านค่ะ แล้วก็บ้านเพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ บริเวณนี้เนี่ย บ้านแต่ละหลังนะคะ ก็จะเป็นคนทำงานแทบจะทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งคนที่ทำงานในมอนะคะ เจ้าหน้าที่เทศบาลนะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านเลยทีเดียวค่ะ บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องรับแขกค่ะ ก็ห้องรับแขกกว้างมากๆเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะ เจ้าของเขาก็มีการติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ให้ด้วยนะคะ มุ้งลวดเหล็กดัดผ้าม่านนะคะ ติดเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะมารีวิวบ้านหลังนี้นะคะ เราก็ได้ให้บริษัททำความสะอาดค่ะ มาทำความสะอาดให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมขายพร้อมอยู่นั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขกนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ มุ้งลวดเหล็กดัดนะคะ ติดเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แถมกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ บริเวณนี้ก็จะมี หนึ่ง ตัวค่ะ รอบๆบ้านก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นนะคะ ประมาณ สี่ ตัวค่ะ สำหรับภายในนะคะ ก็มีการตกแต่งนะคะ ทาสีด้วยสีเหลืองอ่อนนะคะ หรือว่าสีครีมค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปลี่ยวนะคะ หรือว่าเหงานะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่รอบๆทั้งหมดเลยค่ะ ไม่อันตรายนะคะ โซนนี้ แล้วก็หมู่บ้านนวโชตินะคะ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากๆหมู่บ้านหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่ทำงานสายม.พะเยานะคะ หรือว่านักศึกษาค่ะที่เรียนม.พะเยานะคะ ก็จะมาหาบ้านนะคะ หรือว่าที่พักอาศัยบริเวณแถวนี้กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนหนึ่งค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ แล้วก็ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะติดแอร์นะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เจ้าของเขาแถมแอร์ให้สองตัวนะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ หนึ่งเครื่องค่ะ มุงลวดเหล็กดัดนะคะ ผ้าม่านอันนี้แถมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ สะอาดสะอ้านค่ะ แล้วก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาขายนะคะ วันนี้เราขายกันอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ ก็คนละครึ่งนะคะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ไม่ได้ติดภาระจำนองอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าจองนะคะ แล้วก็วางมัดจำค่ะ วันนี้เรายังมีนะคะ ของแถมค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ติดไม้ติดมือนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นส่วนลดก็ได้ค่ะ ให้อีก สี่หมื่น บาทด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ บริเวณห้องนอนหนึ่งนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ไม่อึดอัดไม่แออัดนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่น้องเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ น้องก็จะใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนค่ะ นี่เห็นนะคะ เห็นเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็เห็นวิวนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ แล้วก็ห้องนี้จะมีเตียงนะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยค่ะ มองจากหน้าต่างมุมนี้ออกไปนะคะ ก็จะเห็นวิวทุ่งนาค่ะ ที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ วิวดีค่ะ นี่เลย แล้วพอเดินออกจากห้องนอนใหญ่ออกมานะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูห้องนอนเล็กนะคะ อีกห้องหนึ่งค่ะ สำหรับห้องนอนเล็กอีกห้องนึงนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนเล็กห้องนี้ก็มีการติดแอร์เอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ แล้วก็ประตูห้องครัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนสองกันก่อนนะคะ บริเวณห้องรับแขกก็กว้างมากๆเลยนะคะ โล่งโปร่งสบายมากค่ะ เอาโซฟานะคะ เอาทีวีมาวางค่ะ ก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยค่ะ นี่เลยนะคะ สำหรับห้องนอนเล็กห้องนี้นะคะ เราก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็แถมกันไปเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ มุ้งลวดเหล็กดัดผ้าม่านไม่ต้องติดแล้วนะคะ เจ้าของเขาติดเอาไว้เรียบร้อยค่ะ ขนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ลูกค้าอยากได้เพิ่มเติม แล้วก็เข้าอยู่ได้เลย นี่เลยนะคะ มองจากมุมนี้ออกไปค่ะ ก็จะเห็นบริเวณโรงรถนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ห้องนอนเล็กอีกห้องนึงค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตัวห้องนอนนะคะ ก็จะถูกดีดออกมาอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านแทบจะทั้งหมดเลยค่ะ ห้องนอนเล็กห้องนี้นะคะ ไม่มีแอร์นะคะ ไม่ได้ติดแอร์ไว้ค่ะ ถ้าหากว่ามองจากหน้าต่างมุมนี้ออกไปนะคะ ก็จะเห็นวิวด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ก็จะเป็นวิวทุ่งนานั่นเองนะคะ ห้องนอนเล็กก็ไม่แคบนะคะ ทุกคนสามารถอยู่ได้แบบสบายๆเลยทีเดียวค่ะพอบ้านหลังนี้นะคะ เขาถูกออกแบบมาให้กว้างขวางนะคะ โล่งโปร่งสบาย พื้นที่ใช้สอยถือว่าเยอะเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยนะคะ ถ้ามองจากมุมนี้ออกไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องน้ำแขกแล้วก็ห้องครัวกันค่ะ ชอบบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มันดูโล่งโปร่งสบายโดยเฉพาะบริเวณห้องรับแขกนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับรับแขกนะคะ แล้วก็เอาไว้ด้านนอกของห้องนอนค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ มีประตูปิดเอาไว้เรียบร้อยค่ะ เวลาที่เราทำกับข้าวนะคะ กลิ่นจะได้ไม่ออกมานะคะ ก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนค่ะ ห้องครัวก็กว้างนะคะ สามารถทำครัวได้แบบสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ บริเวณห้องครัวค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังเขาก็ติดมุ้งลวดนะคะ เหล็กดัดเอาไว้เรียบร้อยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ มีช่องแสงนะคะ สำหรับให้แสงเข้านะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ จะเป็นบริเวณซิงค์นะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์ล้างจานนะคะ อ่างล้างจานนั่นเองค่ะ นี่เลย สะอาดสะอ้านนะคะ เราทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถาม Ning เข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ที่ขึ้นไว้ในคลิปนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม สาม เจ็ด ค่ะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ ทั้ง YouTube นะคะ Ning อสังหาพะเยา แล้วก็เพจ Ning อสังหาพะเยาค่ะ